น้ำตาทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราเป็นน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาด้วยความดีใจ ในการคว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่ 16 และเป็นการคว้าแชมป์คว้าเหรียญทอง 14 สมัยซ้อนค่ะทุกคนถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดจะพามาดูน้ำตาของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะว่ามันร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปปิติด้วยความยินดีด้วยความดีใจ และอาจจะมีความกดดันแฝงอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง ฟอร์มเกมรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานที่จริงดุเดือดมาตั้งแต่รอบชิงอันดับที่ 3 แล้วนะ ระหว่างอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียคว้าที่ 3 ไปได้นะคะ ฟิลิปปินส์คว้าที่ 4 ไปได้โอ้โหดุเดือดตั้งแต่นัดก่อนหน้าที่จะมาแข่งระหว่างไทยกับเวียดนามแล้วค่ะทุกคนโหคู่นั้นก็คือสูสีแบบหนักมากฟอร์มของแต่ละทีมพัฒนาการเยอะมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเป็นคู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ ไทยแข่งกับเวียดนาม โอ้โห แอดบอกแล้วว่า การที่จะได้ 3-0 ของเมื่อวานอ่ะ มันยากขึ้นจริงๆนะคะ สุดท้ายนะคะ ไทยก็ได้สกอร์มา 3-1 เซต และเป็น 3-1 เซตที่ oh my god คือคะแนน อีกนิดนึงจริงๆอ่ะทุกคน เซตแรกนะคะ ไทยชนะ 25-17 เซตที่ 2 เวียดนามชนะ 25-21 เซตที่ 3 กว่าจะชนะได้ เป็นเซตที่พีคที่สุดแล้ว ไทยก็พลิกชนะเวียดนามด้วยสกอร์ 32-30 และปิดด้วยเซตที่ 4 25-21 คือ กว่าจะได้มาแต่ละแต้มในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานในการแข่งขันซีเกมเนี่ย ยากขึ้นมากๆ แต่ละทีมแต่ละคู่แข่งโดยเฉพาะเวียดนามเองแอดพูดเลยว่า เขาพัฒนาการเยอะมาก และพัฒนาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เขามีตัวแบกอย่างโฟทีน้องทันทีแทงทุยคนเดียวก็จริง แต่ระบบทีมมือตบบอลเร็วในทีมของเขามือเซตในทีมของเขาระบบเขาดี แต่ด้วยความที่ไทยมีมาตรฐานของตนเองค่อนข้างสูงนะคะ เราไม่ได้อยู่แค่ในระดับอาเซียน ระดับทวีป เรานำโด่งไปถึงระดับโลกแล้ว การแข่งขันนัดเมื่อวานที่แอดได้บอกไปก่อนหน้านั้น เราอาจจะเห็นเกมที่สูสีบ้าง หรือเกมที่ไทยอาจจะคลุกคลิกบ้างนะคะ เพราะว่าเรามีรายการใหญ่รออยู่ปลายเดือนนี้ เราไม่สามารถเต็มที่หรือใส่อะไรได้มากเท่าที่ควร แต่ทั้งนี้แอดก็พูดได้เลยว่า ทีมเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนของเราเนี่ยรอบตัวเราเขาพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะคะ ดังนั้นถือว่าไทยก็ยังมีมาตรฐานของตนเองดีมากอยู่ดีอะค่ะทุกคนถือว่าผ่านมาได้ด้วยดี ถึงแม้ว่าเราจะเห็นความเหนื่อยล้าของสาวไทยนะคะ ออกอาการใน ด้านความเหนื่อยล้าอ่อนแรงขึ้นนิดนึงนะคะเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่านักกีฬาไทยไปลุยลีกนอกลีกต่างประเทศบางคนกลับมาปุ๊บอย่างเพียวและบิ๋มนะคะกลับมาไม่ได้ซ้อมกับทีมในแคมป์เลยนะคะมาปุ๊บก็มาลงแข่งเลยถือว่า น้องมีสปิริตมีความตั้งใจและมีคำว่าทีมชาติอยู่ในตัวมากจริงๆค่ะถือว่ายกนิ้วให้เลยนะทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ที่เป็นการรวมตัวทีมชาติครั้งแรกเรามาฟังคำพูดของนักกีฬากันนะคะอย่างโสรยาพรมล่านะคะมือเซตเมื่อวานถือว่า ทำงานหนักมากๆโสรยาพรมล่าได้กล่าวว่าเซตที่3นะคะที่เป็นสกอร์ที่ไทยได้32-30เซตที่3เป็นอะไรที่ผ่านมาได้เหมือนเกิดใหม่เลยค่ะทุกคนตื่นเต้นมากกับการกลับมาทีมชาติครั้งแรกและก็มาเจอทีมแบบนี้ดีใจที่ตัวเองทำได้ค่ะดีใจจริงๆและขอบคุณน้องๆที่ทุกคนคอย support ถึงแม้เราจะไม่ได้ดีมากแต่ทุกคนให้กำลังใจและไม่เคยว่าให้เราเล่นได้ไม่เป็นไรพวกหนูจะคอย support พี่โสเองขอบคุณน้องๆที่ทำให้พี่ได้กลับมาและพี่ทำได้นี่เป็นคำพูดของโสรยานะคะส่วนสาวเพียวอัจฉราพร คงยศเมื่อวานร้องไห้หลังจบเกมปล่อยโฮเลยนะคะเพราะอย่างที่บอกสาวเพียวกับสาวบิ๋มแข่งที่ตุรกีเสร็จบินมาที่ไทยบินมากัมพูชาแทบไม่มีเวลาซ้อมที่แคมป์เลยนะคะมาที่กัมพูชาปุ๊บลงแข่งทันทีในนัดแรกนะคะสาวเพียวได้กล่าวค่ะว่าเป็นเกมที่ยากมากๆเพราะทีมมีความกดดันค่อนข้างสูงบวกกับมีเวลาซ้อมค่อนข้างน้อยและสถานการณ์ในเกมที่โดนตีเสมอในเซตที่2พร้อมกับขอบคุณแฟนๆที่ส่งใจมาเชียร์แม้ผลงานในวันนี้อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนแต่ทุกคนพยายามเป็นอย่างมากที่จะควบคุมตัวเองและดึงเกมให้กลับมาซึ่งข้อผิดพลาดเหล่านี้จะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญที่จะทำให้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเพียวกล่าวอีกนะคะว่าการที่ได้คว้าเหรียญทองในครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลของทีมชาติไทยที่เรารักษาแชมป์ได้อย่างยาวนานดังนั้นนี่คือรางวัลของทุกคนไปจนถึงทีมสตาฟโค้ชและทีมงานทุกคนที่มีส่วนร่วมให้มีวันนี้แอดเชื่อว่าความรู้สึกของแฟนๆวอลเลย์บอลเริ่มกลับมาอีกครั้งนะคะหลังจากที่เราได้ดูมหกรรมซีเกมที่ผ่านมาเป็นการรวมตัวทีมชาติครั้งแรกและยิ่งนัดซีเกมเมื่อวานนะคะทำให้น้ำตาคลอได้เลยนะสำหรับคนที่ดู และยิ่งคนในสนามอีกโอ้โห มันเห็นถึงความพยายาม ความตั้งใจของทัพนักตบลูกยางสาวไทย คือเราจะเห็น story ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยเลยอะค่ะ ไม่ได้เหมือนทีมอื่นๆ ที่เขามีเวลาซ้อมกันหนักมากก่อนที่จะมาแข่ง ทีมเราตัวหลักแทบจะไม่มีเวลาซ้อมเลยสองคนหลังไม่มีเวลาซ้อมเลยนะคะ เพียวกับบิ๋ม ส่วนแคมป์ทีมชาติที่เพิ่งกลับจากญี่ปุ่น ก็มีเวลาซ้อมประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เท่านั้น และที่สำคัญเรามีรายการระดับโลกรออยู่ที่เราต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด ถือเป็นรายการที่โอ้โห กดดันสำหรับทัพสาวไทยพอสมควรนะคะ ดังนั้น พอมันมาเห็นแบบนี้ เราต้องรอส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทัพสาวไทยเยอะๆเลยนะคะ นี่คือภาพของน้ำตานักกีฬานะคะ ที่แอดนำมาให้เห็น เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ เป็นน้ำตาแห่งความพยายาม เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ และซีเกมครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรกของปีนี้ของทัพนักตบลูกยางสาวไทย และแอดเชื่อว่าถ้าทัพนักตบลูกยางสาวไทยมีกองเชียร์มีแฟนๆวอลเลย์บอลที่เหนียวแน่นอยู่แบบนี้นะคะ คอยส่งกำลังใจคอยเชียร์ให้พวกเขาแบบนี้แอดเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่สวยงามที่สุดของทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง เกมการแข่งขันเมื่อวาน ระหว่างไทยกับเวียดนามรอบชิงชนะเลิศเป็นอย่างไรบ้าง ฟอร์มดีไหม ฟอร์มไทยเป็นอย่างไร ฟอร์มเวียดนามเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่จะมาถึงปลายเดือนนี้ด้วยค่ะทุกคน